ปัจจุบัน ไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่งที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้คน การสื่อสาร การให้ความรู้ การศึกษา ล้วนที่จะใช้ไฟฟ้าทั้งนั้น ในขณะเดียวกัน ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ยังพบปัญหาไม่มีไฟฟ้าในบ้าน ในกรณีที่หมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง เขาอยู่กันอย่างไร อยู่โดยใช้พลังงานทดแทน พลังงานทดแทนหมายถึง พลังงานที่นำมาใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง สามารถแบ่งตามแหล่งที่ได้มาเป็น2ประเภทคือ พลังงานทดแทนจากแหล่งที่ใช้แล้วหมดไป อาจเรียกว่าพลังงานสิ้นเปลือง ได้แก่ ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ นิวเคลียร์ หินน้ำมัน และทรายน้ำมัน เป็นต้น และพลังงานทดแทนอีกประเภทหนึ่ง เป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วสามารถหมุนเวียนมาใช้ได้อีก เรียกว่าพลังงานหมุนเวียน ได้แก่ แสงอาทิตย์ ลม ชีวมวล น้ำ และไฮโดรเจน เป็นต้น พลังงานหมุนเวียนนั้นเป็นพลังงานที่สะอาด ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้น การแก้ปัญหาในการไม่มีไฟฟ้าในหมู่บ้าน เริ่มมีทางออก หลายหมู่บ้านเลือกใช้วิธีพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้มีไฟฟ้าใช้ แต่ยังคงใช้กับหมู่บ้านที่มีฝนตกบ่อยไม่ได้ เช่นหมู่บ้านคลองเรือ อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ซึ่งมีฤดูฝน 8 เดือน ทำให้คนที่นี่อยู่กับการไม่มีไฟฟ้าใช้ตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีที่ผ่านมา ทางออกของคนที่นี่คือ ใช้ทุนทางธรรมชาติ การสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำในชุมชน โดยทั่วไปอาจไม่ใช่เรื่องแปลก หรือมีความน่าสนใจเป็นพิเศษนัก แต่โรงไฟฟ้าพลังน้ำของบ้านคลองเรือ สะท้อนถึงการจัดการตนเองของชุมชนที่เข้มแข็ง สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนระหว่างคนกับคน คนกับธรรมชาติ ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำ อันเป็นเขตห่วงห้ามอย่างเข้มงวด โรงไฟฟ้าพลังน้ำชุมชนบ้านคลองเรือ จึงเต็มไปด้วยบทเรียน และมิติของการพัฒนาที่เชื่อมโยงกันอย่างบูรณาการ การก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านคลองเรือ มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกว่าการสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำแห่งอื่นๆ เรียกได้ว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้สร้างขึ้นจากพลังชุมชนอย่างแท้จริง โดยอาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การก่อสร้างโรงไฟฟ้าแห่งนี้บรรลุผลสำเร็จได้ ขั้นตอนสำคัญในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านคลองเรือประกอบด้วย
ขั้นตอนที่ 1 เตรียมพิมพ์เขียว ชุมชนร่วมกับภาคีเครือข่ายวิชาการ และการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ร่วมกันสำรวจพื้นที่ แล้วจึงออกแบบร่างพิมพ์เขียวมาตรฐานเบื้องต้น ประกอบด้วย แนวการก่อสร้างฝายกักเก็บน้ำขนาดเล็ก แนวการวางท่อรับน้ำเข้าโรงไฟฟ้า แนวระบบส่งไฟฟ้าไปยังศาลาประชาคม โดยยึดหลักการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ขั้นตอนที่ 2 เตรียมชุมชน หลังจากการทำแบบพิมพ์เขียวฉบับสมบูรณ์ ทีมนักวิชาการนำแปลนไปปรึกษาชุมชน และให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับระบบ ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ในขณะเดียวกัน ทีมงานด้านสังคมก็ประเมินความเข้มแข็ง และความพร้อมของชุมชน กระตุ้นให้แง่คิด เพื่อปลุกจิตสำนึกให้กับชาวคลองเรือ ขั้นตอนที่ 3 การระดมทุน การสร้างโรงไฟฟ้าเป็นการลงทุนที่ใช้งบประมาณสูง แต่ชุมชนแห่งนี้ก็มิได้ย่อท้อในการระดมทุน โดยใช้รูปแบบของการลงหุ้น และแรงงานของชุมชน และหารายได้ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การรับจ้างสร้างฝาย การนำค่าแรงมาเป็นค่าอุปกรณ์ก่อสร้าง การจัดทอดผ้าป่าโรงไฟฟ้า เงินรางวัลจากการประกวดการจัดการต้นน้ำ ขั้นตอนที่ 4 ในเรื่องของการก่อสร้าง ชุมชนได้ใช้ทรัพยากรที่ตนมีอยู่ นั่นคือ แรงงานของทุกหลังคาเรือน ผลัดกันมาทำตลอดทั้งปี จัดหาวัสดุก่อสร้าง มิได้ใช้เครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ เพื่อไม่ทำลายป่าต้นน้ำ การทำงานดำเนินไปอย่างช้าๆ แบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งชาวคลองเรือได้เรียนรู้และร่วมแรง และสิ่งสำคัญได้สร้างสำนึกการเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าร่วมกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของคนที่นี่มีความแน่นแฟ้นมากขึ้น ขั้นตอนที่ 5 คือการประชาสัมพันธ์ มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างให้ภาคีส่วนต่างๆในสังคม มีความเข้าใจเรื่องพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นการจัดการพลังงานทางเลือกโดยชุมชนให้มากขึ้น และร่วมกันกำหนดนโยบายที่เหมาะสม ขั้นตอนที่ 6 การประสานความร่วมมือ การสร้างโรงไฟฟ้าของชุมชนคลองเรือ ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน ตามความรู้ ความสามารถ มาร่วมเป็นจิตอาสาเพื่อออกแรงช่วยเหลือชาวบ้าน ข้อตกลงร่วมกันของชุมชน หลังจากมีไฟฟ้า ที่ถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด ห้ามใช้เครื่องไฟฟ้าอาทิเช่น แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และไมโครเวฟ เพื่อยังคงรักษาวิถีของคนคลองเรือไว้ต่อไป ถึงแม้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำงานมานานโดยไม่มีค่าตอบแทน แต่ชาวบ้านได้มีการตกลงจะเก็บค่าไฟฟ้าในอัตรา 1. ใช้ไฟฟ้าต่ำกว่า 50 หน่วย จ่ายค่าไฟหน่วยละ 3 บาท 2. ระหว่าง 51 ถึง 100 หน่วย จ่ายหน่วยละ 4 บาท 3. เกิน 100 หน่วย จ่ายหน่วยละ 5 บาท การเก็บค่าไฟฟ้าเพื่อบำรุงรักษา และเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร บางส่วนแยกไปเป็นกองทุนรักษาป่าและพัฒนาชุมชน สิ่งที่สำคัญของความตั้งใจของคนในชุมชนนี้ จะตั้งกองทุนสำหรับชุมชนอื่นๆ ในเครือข่ายที่ต้องการจะสร้างโรงไฟฟ้าชุมชนรายต่อไป เรียกว่ากองทุนหมุนไป ทุกวันนี้ เวลานี้ ชาวบ้านคลองเรือได้มีไฟฟ้ากันหมดทุกหลังคา แต่สิ่งที่ได้มาไม่ใช่เพียงแสงที่อยู่ตามบ้าน แต่ได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูล ความรู้ที่เท่าทันกับสังคม รวมไปถึงการต่อยอด การจัดการของการมีไฟฟ้า จนเป็นชุมชนที่พึ่งพาตนเอง แสงสว่างจากปัญญาของคนที่นี่ ยังสว่างไปพร้อมกับแสงไฟ ยังคงมีหัวใจ น้ำใจที่งดงาม ตามแบบฉบับของคนคลองเรือ